สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราอยู่กับช่องวิถีชีวิตและเกษตรบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่เจ็ดสิบหกนะครับในการเลี้ยงกบในกระชังบกของผมนะครับ เรามาเลยนะครับว่า กบตอนนี้นะครับ จะเริ่มเติบโตไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับที่ว่าได้ทำการชั่งเลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ตัวโลนะครับตอนนี้ ถือว่าจัดจำหน่ายได้ แล้วนะครับ ตอนนี้ครับผมก็พาไปในวิธีการดูแลรักษาและทำความสะอาดนะครับและการให้อาหารนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ผมได้ล้างได้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ให้อาหารกันแล้วนะครับ มันก็กินกันแบบบายๆใจนะครับ ครับตัว สวยงามเลยครับ นี่นะครับการให้อาหารก็ผมก็ให้เวียนนะครับ สองรอบนะครับรอบแรกก็คือว่านก่อนนะครับเลยว่าเลือมากมายนะครับ แต่ไว้ก่อนที่เราจะให้นะครับอาหารกบนี้เราจะทำการชั่งกันก่อนนะครับแต่ละบ่อนะครับ กบใหญ่มันต้องชั่งนะครับตวงนะครับอย่าให้มากเกินไปนะครับ มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ผมชั่งเสร็จนะครับก็ให้เสร็จไปรอบแรกนะครับพอผ่านไปเสร็จบ่อสุดท้ายก็เดินรอบมาเลยบ่อแรกที่ให้นะครับ เลยว่ามันเลื่อมาก หรือไม่เลื่อนะครับถ้ามันเปิดก็เสริมไปได้ สักเล็กๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้มันได้กินกันตัวถึงนะครับ
อะไรผสมอะไร
ซึ่งการเปลี่ยนน้ำนะครับค่าช่วงนี้นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนเช้าและเย็นเลยนะครับ เพราะว่าก็พอใหญ่ถึงก็ มันขี้มันมากนะครับอ่านี่ก็บ่อบ่อขัดนะครับบ่อขัด บ่อขัดก็เหมือนกันนะครับล้างทุกวันเหมือนกัน ออกตัวมันนี่ติดโรคนะครับกบติดโรคแล้ว ดูแลรักษายากครับ ครับใหญ่ช่วยกันนะครับ ไอตัวเรื่องเรื่องนั้นคือตัวผู้นะครับส่วนมากจะเป็นตัวผู้จะไม่เล็กมากนะครับมันอยู่ที่หน้า อ่าถึงสี่สี่ถึงหกตัวโลนะครับอ่าตัวตัวผู้นะครับส่วนมากเลยนะครับ อ่านู่นก็ปีนอยู่ประจำเลยครับบัวนี้ที่มันนี่ก็ปีนอยู่ตลอดนะครับชอบไปได้เสียงเสียงเดียวเสี้ยวนะครับบวน อ่านะครับถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากทุกคนนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ